เอ๊ะมาแล้ว บอกพี่นอนนอนนะ
พระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนได้รับการดลใจ มาจากพระเจ้า เป็นอาหารแห่งชีวิตสำหรับเราทุกคน พระเจ้าพระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์
เอาช่างภาพไปทำไง
ทรงเป็นหนึ่งเดียวอยู่เป็นนิจนิรันดร์ มนุษย์ทั้งปวงได้ล้มลงในบาป พลาดไปจากพระสิริ ของพระเจ้า แต่พระคุณของพระองค์จะรื้อฟื้นสิ่งที่สูญเสียไป เพราะว่าพระเจ้าทรงรัก ผูกพันกับมนุษย์ในโลกนี้มาจนยอมสละ พระบุตรเพียงองค์เดียวของพระองค์เพื่อว่าทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศในนรกบึงไฟแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ตลอดไปเราจะได้รับความรอดด้วยการกลับใจ เชื่อในการไถ่ของพระเยซูและการบังเกิดใหม่โดยฤทธิ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาคือประกาศว่าเรานั้นได้ตายต่อบาปแล้วและฟื้นขึ้นสู่ชีวิตใหม่กับพระเยซูดูสิสิ่งเก่าได้ล่วงไปนี่นะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น มีพระสัญญาแห่งฤทธิ์เดช จากถ้อยคำแห่งพระวิญญาณ เพื่อผู้เชื่อทุกคนจะได้รับไฟ
เพราะว่า
สวรรค์
เราไม่ได้
พระวิญญาณทรงแยก
ไม่ได้โปรโมทอะไรใช่ไหมคะ
บริสุทธิ์ที่พระเจ้า
ใช่
เป็นคนที่อยู่ด้วยเรานะเป็นไปได้เหรอปกติเขาไม่พูดเลยนะแต่เมื่อวานนี้
ติดเกมมากๆอะไรเงี้ยครับเล่นเกมทุกวันเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ ตอนนั้นก็ทะเลาะกับแม่ทุกวันเหมือนกันครับใช่
ตอนเช้าเขาพูดเรื่องของรูปเคารพทำลายรูปเคารพแล้วแม่ก็อนุญาตเสร็จแล้วเราก็จัดการเคลียร์ประมาณ
ได้รับการฟื้นฟู พระเยซูผู้ฟื้นขึ้นมาจากตาย จะเสด็จมาในพระสิริ เพื่อรวบรวมวิสุทธิชนของพระองค์และร่วมครอบครองกับพระองค์ตลอดกาลการพิพากษาเป็นจริงแต่พระเมตตายังร้องเรียกหา วันนี้ยังไม่สายคือเวลาแห่งความรอดและชีวิตนิรันดร์ เป็นของประทานจากสวรรค์ เราเชื่อในทุกถ้อยคำที่บริสุทธิ์ของพระองค์ เราเชื่อในชีวิตนิรันดร์เราเชื่อในพระสัญญาและ
ให้ฟังให้ฟังภาพ ก็ทำได้อย่างเดียวไม่เชื่อก็
ความรักของพระเจ้าจริงๆเพราะว่าที่พูดนี้เพราะว่าเราก็ อยู่ที่เดิมมาไม่มีอะไรกัน
อ่าก็ขออนุญาตพูดก่อนนะคะ ที่บ้านเลย ธรรมดา อาจารย์ แต่ชันเช็คมากเลยเนาะไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลยอาจารย์บอกว่านาลีให้ พี่น้องไปที่บ้านนะ แล้วก็ด้วยความที่
ในถ้อยคำของพระองค์ตลอดไป ไม่อาจจะล้มเหลวไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อเสมอไป เราเชื่ออย่าง ไม่ไหว หวั่น และยึดมั่นใน ถ้อยคำตลอดไป